สวัสดีครับ เราจะพามาดูนะครับให้ น้ำพร้อมกับ ปุ๋ยทางน้ำนะครับ ในถังนี้เป็นถังสำหรับให้ปุ๋ยนะครับ พร้อมไปกับน้ำนะครับตัวนั้นคือตัว ดูดน้ำนะครับ เข้าเครื่องนะครับ เข้าไปสู่ในแปลงนะครับ แล้วเราจะให้ปุ๋ยไปพร้อมกับน้ำนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำหมัก เราไม่ต้องไป สะพายหลังฉีดนะครับเราก็พ่นไปกับน้ำนี่ก็เป็นน้ำหมักเราอาจจะใช้เป็น ปุ๋ยน้ำเป็นน้ำหมักเป็น เกี่ยวกับพวกกำจัดแมลงที่เราหมักขึ้นเองจากใบสะเดาใบยาสูบ อะไรก็ได้นะครับเราปล่อยเข้าไปอันนี้จะเป็นน้ำหมักที่ใช้กากถั่วเหลืองนะครับตอนนี้บำรุงนะครับเป็นอาหารเสริมนะครับก็จะใส่ลงไปปกติเนี่ยเวลาผมใช้เนี่ยผมจะใช้อยู่ที่20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแต่ถ้าผ่านอย่างนี้ผมจะใช้อยู่ประมาณ40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรอันนี้ถัง200 ลิตรก็ใส่400นะครับ ก็ใส่ลงไป น้ำก็จะหมุนวนนะครับดูด นะครับตัวนี้เข้าไป นี่ก็จะเป็น นะครับตัวดูดนะครับ ซึ่งต่อพ่วงมาจากเครื่องสูบน้ำนะครับ ลงมานะครับตัวดูดก็จะอยู่ เส้นนี้นะครับท่อดูดตัวนี้ก็คือ เป็นตัวนะครับน้ำปล่อยน้ำลงมาจาก ทางที่ น้ำออกนะครับ ตัวนี้เพื่อ เราไม่ต้องมาควบคุมอะไรนะครับ ตัวนี้น้ำจะไม่แห้งนะครับน้ำจะอยู่คงที่ เท่านี้ตลอดนะครับ เราดูดไป กี่ชั่วโมงก็น้ำยังอยู่คงที่ตลอด นะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าน้ำแห้งแล้วลมเข้าเครื่องจะหยุดการทำงานนะครับนี่ก็คือเราไปไหนก็ได้นะครับ เรามาปิดเครื่องทีเดียวครับก็หยุดทั้งระบบนะครับ นี่ก็คือจะปล่อยไปพร้อมกับน้ำ เราจะใช้ความเข้มข้นเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาไปกับน้ำเนี่ยมันจะเจือจางหลักๆคือเราจะใช้ในการปรุงดินนะครับปรับสภาพดิน นะครับตัวนี้ก็คือ มันก็จะดูดหมุนเวียนอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ เราต้องมาคำนวณตัวน้ำเข้ากับตัวน้ำออกเนี่ยให้พอดีกันนะครับ เรามาสังเกตถ้ามันลดลงไปเยอะเนี่ยเราก็มา เพิ่มน้ำเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้2ตัวนี้ balance กันเมื่อมันอยู่คงที่แล้ว นะครับ เราก็ควบคุมไว้เท่านี้นะครับ เมื่อเราได้ข้างล่างคงที่แล้วเราจะมีวาล์วใหญ่นะครับพอเราปิดเครื่องเนี่ยเราจะปิดวาล์วเลยนะครับ มาเปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ปิดวาล์วตัวนี้เพื่อนะครับไม่ให้น้ำย้อนกลับไปลงในถังนะครับตอนเรามาเปิดเครื่องเนี่ยนะครับ เราก็เปิดวาล์วตัวนี้ นะครับเปิดวาล์วตัวนี้นะครับการดูดและน้ำที่ไหลเวียนในถังเนี่ยก็จะเท่าเดิมตลอดนะครับบางทีในถังไม่มีปุ๋ยก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ให้มันดูดไป หรือเราจะมาปิดก็ได้นะครับ แต่ว่าเราปิดแล้วเนี่ยครั้งต่อไปบางครั้งเนี่ย การคำนวณหาน้ำเข้าน้ำออกเนี่ยเราต้องมาคำนวณอีก นะครับ ต้องมาดูอีก แต่ถ้าเรานี้เราปล่อยเลย เราใช้วาล์ว ตัวนี้ควบคุมนะครับ ปล่อยไปตามสปริงเกอร์นะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งน้ำทั้งปุ๋ย หรือว่าเราจะใส่ น้ำหมัก นะครับ หรือเราจะใส่ไอ เชื้อไคโตเดอร์มาแบบน้ำก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือได้ทุกอย่าง มันจะได้ทั้งต้นไม้นะครับ แล้วก็ได้ทั้งดินหลักๆ คือผมจะใส่พวกบำรุงดินเข้าไปก็คือปรับสภาพดิน นะครับ ตัวนี้ก็คือไอกากถั่วเหลือง นะครับ มันก็จะได้โดนทั้งใบนะครับ โดนทั้งใบทั้งต้น เพราะต้นไม้เรายังเล็กอยู่ ตัวนี้ก็คือ ถ้าเราใช้แบบไอตัวไล่แมลง เป็นพวก ไอ้น้ำหมักยาสูบน้ำหมักสะเดาเนี่ย มันก็จะเหมือนกับเราฉีดเลยนะครับ อันนี้ก็คือทำแบบผมขี้เกียจมาสะพายหลังฉีด ก็ปล่อยมากับน้ำนะครับ อยากใส่อะไรในน้ำก็ใส่เข้าไปเลย ใส่ปุ๋ยยูเรียใส่อะไรเข้าไปนะครับ ก็พ่นไปกับน้ำดินก็เปียก นะครับ อันนี้เป็นการ ปรับดินไปในตัวนะครับ โดยพามากับน้ำ ทำง่ายๆครับไม่ต้นทุนไม่สูง มีถังมีหัวดูด ครับอันนี้มันจะดีตรงที่ว่า มันจะกระจายไปทั่วแปลงนะครับ ได้ทั้งทั่วแปลง ครับนี้รอบนี้ผมใส่ตัวหมักเอาไว้ครับ จะเป็นกากถั่วเหลือง นะครับ นี่ก็ข้าว นี่ก็คือเริ่มจะก็คืออาทิตย์ละอย่างน้อย1ครั้งนะครับ บางครั้งก็ใส่พวกกากถั่วเหลือง ครั้งต่อไปก็คือใส่ น้ำหมักที่เกี่ยวกับแมลง ครั้งต่อไปก็เป็นน้ำหมักเกี่ยวเชื้อรานะครับ ได้หมดแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยไป นะครับปุ๋ยยูเรียนะครับ ในกลุ่มของยูเรียก็ได้ครับละลายน้ำได้ดี นี่นะครับ โอเคนะครับ ดูระบบน้ำกันแล้วนะครับ